ชิมก่อน
มันไม่เป็นน้ำเลยเหรอ
เดี๋ยวอีกยังไม่สด ยังไม่เสร็จ
ยังไม่สด
ขวดเดียวน่ะยังไม่สดอ่ะ
นี่ตำถั่วหมดเลยเมื่อกี้เหรอ
หมดเลย
โอ้โห
เดี๋ยวปิดเลย แหมนะ
คอนเทนต์ใหม่
เปล่าไม่เอาใส่ YouTube
ๆใส่ TikTok กันแหละ
โอ้ยลงใต้นี่ด้วยเยอะตรงนี้
นะ ก็ตรงหน่อย
รสดีอ่ะ
สไตล์พ่อแล้วสไตล์พ่อแล้วมั้ง
เออ หวานหน่อยนะพ่อ
เขาพ่อไม่ชอบหวาน
เออชอบหวานทิ้งไปแล้ว
ไม่
น้ำปลา
นี่ไงป้าอยู่นี่ไง
นี่ไง
เอา
บ้า เค็มปึดเลย
อุ้ยเก็บเปิดอ่ะ
นะ เปรี้ยวเค็มนะเผ็ด
เดี๋ยว
อืม
รีบฟองเค็ม
ไม่ไปไหนเลย
หาหอยบิดไม่ได้
อุ้ยเดี๋ยวกูมันอยากนะ
วันนี้หาดู วันนี้หาดูในตลาดก็ไม่มี
เออ มันอยากนะไปค้าง่ายนะ มันของน้ำลึกอ่ะ
น่ะหมาตื่นละ
มันของน้ำลึกอ่ะ ไม่ใช่ของน้ำตื้น
เป็นไรอ่ะ
ตื่นละ มันเจ็บ
เดี๋ยวพ่อทุบหัวเลยมึง
ลำบาก
มันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่อง
อืม
หมาเจ้านาย หมาเจ้าของไม่แน่ ชิมยัง
เนี่ยได้แล้ว
ไม่ต้องชิมกันเลยทีเดียวเชียว
เออ
ผมชิมยังผมชิมมี่
อ่ะผมชิมแล้ว
แล้วใส่ปลายังไง
ได้แล้ว
แล้ว
เอาแล้วเอาแมวเหลวๆอ่ะ
น่ะเปลี่ยวละ
วันนี้ได้หรือเปล่าอุ้ยเร็วไงอ่ะ
เอา
น้ำพริกกับคุณนี่
เอาเลย น้ำลายไหลว่ะ
ได้อะ
เค็ม
เค็มเลยเค็มเดี๋ยวได้ปลาเดี๋ยวดูกัน
หวานหน่อยนะ
โอ้
กูจะเผ็ดละ ไม่ค่อยหวาน ผมชอบหวานมั้ง
หวานเร็ว เดี๋ยวชิมเดี๋ยว